ทาเคมิจิร่างเทพปรากฏขึ้นแล้วนะครับกับการอัปเกรดความสามารถระดับปีศาจ 100% ของเขาในการที่เขานั้นจะเป็นผู้นำของแก๊งโตมัน 2.0 สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ทั้งหลายเลยนะครับก็วันนี้เรากลับมาทำการ์ตูนเรื่องนี้อีกแล้วหลังจากที่ห่างหายไปนะครับประมาณ 2 เดือนกว่าๆก็ไม่น่าลืมกันก็สาเหตุนะครับที่หายไปจากการทำโตเกียวรีเวนเจอร์เนื่องจากว่ามันอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวนะครับสำหรับการจะทำศึกสุดท้ายนะครับผมก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็เบรกหน่อยละกันรอให้ศึกสุดท้ายนั้นมีการเริ่มก่อนนะครับจะได้มีประเด็นในการทำและก็จะได้เอาประเด็นอื่นๆนะครับในการเสริมเพิ่มเติมมาซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงนะครับประเด็นของทาเคมิจินะครับหลังจากที่พี่แกนั้นได้เป็นผู้นำของโตเกียวมันจิไคนะครับรุ่น 2.0 นะครับหรือว่ารุ่น 2 นี่แหละเพื่อปะทะกับแก๊งคันโตมันจิไคนะครับซึ่งศึกครั้งนี้เป็นการหานะครับว่าแก๊งไหนจะเป็นแก๊งโตมันที่แท้จริงนะครับเพราะตอนนี้นะครับก็คือผู้นำของโตมันรุ่น1นะครับกำลังปะทะนะครับกับผู้นำของโตมันรุ่นที่ 2 ซึ่งแน่นอนนะครับถ้าหากดูจากดีกรีแล้วนะครับแก๊งโตมัน 2.0 นั้นโอ้โหมันน่าจะสู้ยากเหลือเกินใช่ไหมทาเคมิจินั้นนะครับถึงแม้จะอึดถึกทนสุดๆเลยแต่นะครับเรื่องการต่อยตีนั้นก็ไม่ได้ the best ขนาดนั้นนะครับในการจะไปต่อสู้กับไมกี้นะครับแต่ปรากฏว่าดูเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะพลิกผันไปหมดแล้วเมื่อการต่อสู้กันนะครับระหว่างทาเคมิจินะครับที่ปะทะนะครับกับคาคุโจนะครับบุคคลที่เก่งที่สุดของเทนจิกุในตอนนี้ดูเหมือนว่าทาเคมิจินั้นนะครับจะทำผลงานได้โคตรจะดีเลยนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้และความสามารถที่อัปเกรดของเขาแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นก็แน่นอนแหละครับว่าก่อนที่ทาเคมิจินั้นจะไปต่อสู้กับโค้ชบอสอย่างไมกี้นะครับมันก็ต้องพิสูจน์ตนเองนะในการต่อสู้นะครับกับลูกทีมของไมกี้ก่อนซึ่งดีกรีของคาคุโจนั้นนะครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับคาคุโจนั้นแข็งแกร่งแน่นอนคืออยู่ในระดับนะครับที่สามารถตั้งแก๊งใหม่นะครับและแก๊งของเขานั้นอยู่ในระดับที่ไม่ธรรมดาแน่นอนถ้ามีเขานั้นเป็นหัวหน้านะครับซึ่งการที่ทาเคมิจินั้นนะครับสามารถต่อสู้กับคาคุโจได้บอกเลยแหละครับว่าเป็นเรื่องที่ช็อกแฟนคลับโตเกียวรีเวนเจอร์มากๆเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวนะครับระหว่างทาเคมิจิกับคาคุโจนั้นเนี่ยเรื่องราวของทั้งสองคนเนี่ยก็ถูกหยอดมาบ่อยมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าทาเคมิจินั้นเคยเป็นเพื่อนนะครับของคาคุโจมาก่อนนะครับและในตอนเด็กๆทาเคมิจิคิดว่าตนเองนั้นไร้เทียมทานนะครับและมักจะเป็นฮีโร่ในการปกป้องคาคุโจมาโดยตลอดเลยคือ feel ง่ายๆเลยคาคุโจตอนเด็กอ่ะก็คือเป็นเด็กใจอ่อนอะไรไม่ค่อยกล้าในการต่อสู้ก็จะมีทาเคมิจิในการปกป้องนะครับและคาคุโจเคยมองว่าทาเคมิจินั้นเป็นฮีโร่ของตนเองนะครับแต่พอโตมาชีวิต2คนมาพลิกผันใช่ไหมทาเคมิจินั้นนะครับก็ไม่ได้มีใจในการต่อสู้ขนาดนั้นคือ feel แบบป๊อตๆนี่แหละในการต่อสู้นะครับจึงไม่สามารถก้าวขึ้นไปในระดับ top ได้ แต่ว่ามีจิตใจที่แข็งแกร่งนะครับเรื่องความอดทนไม่ย่อท้อนะครับถึกยิ่งกว่าควายเสียอีกนะครับคือถูกต่อยถูกตีถูกกระทืบเท่าไหร่ก็ไม่ยอมแพ้นะครับซึ่งก็เหมือนกันทางด้านคาคุโจนั้นนะครับก็ต่อยตีเก่งมากๆเลยนะครับจนสามารถนะครับกลายเป็นโนหนึ่งนะครับหลังจากการตายของอิซานะได้นะครับของแก๊งเทนจิกุซึ่งสิ่งที่ทำให้แฟนคลับโตเกียวรีเวนเจอร์นั้นช็อกสุดๆเลยนะครับกับช็อตที่คาคุโจนั้นต่อยเข้าไปที่หน้าของทาเคมิจิที่เป็นหัวหน้าของตนเองไปอย่างเต็มแรงก็เล่นเอานะครับคนในทีมนั้นตกใจเลยแหละครับคิดว่าทาเคมิจิคนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยทำมาแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นแบบนี้เนี่ยมันคงเป็นเรื่องไม่ดีแน่ๆคงหมดกำลังใจแน่ๆแต่ปรากฏว่ามีบางสิ่งบางอย่างนะครับในตัวของทาเคมิจินั้นเปลี่ยนไปดวงตาของทาเคมิจินั้นดูจริงจังมากยิ่งขึ้นซึ่งมันก็จะแตกต่างจากทาเคมิจิคนเดิมแบบมหาศาลเลยนะครับดูเหมือนว่าในตอนนี้เขาจะเป็นนักเลงตัวท็อปของญี่ปุ่นนะครับแบบเต็มตัวเสียทีนะครับเพราะว่าทาเคมิจินั้นนะครับถึงแม้ว่าเขานั้นจะดูต่อยตีไม่ได้เก่งใช่ไหมแต่เขานั้นก็ไม่เคยยอมแพ้เลยสักครั้งหนึ่งซึ่งคาคุโจนั้นถูกทาเคมิจินะครับต่อยสวนกลับไปนะครับจนทำให้นะครับคาคุโจที่ว่าโคตรจะแข็งแกร่งเลยนะครับกระเด็นลอยไปไกลมากๆจากการที่ถูกทาเคมิจินั้นต่อยกลับไปเล่นเอานะครับทุกคนต่างตกใจนะครับที่เห็นพลังความสามารถของทาเคมิจิขนาดนี้หรือแม้กระทั่งไมกี้นะครับก็ตกใจด้วยเช่นกันนะครับที่คาคุโจนั้นถูกคนนะครับอย่างทาเคมิจินะครับที่ถือว่าอ่อนเลยนะในสายตาทุกคนนะครับคือมีดีเรื่องความอึดถึกทนนะครับและความไม่ยอมแพ้เท่านั้นสามารถสวนกลับคาคุโจได้ขนาดนั้นแต่แน่นอนการที่ทาเคมิจินั้นแข็งแกร่งและเก่งขึ้นได้ขนาดนี้นะครับมันไม่ใช่เรื่องที่ฟลุกมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับหรือว่าเป็น plot hole ของเรื่องเพราะว่าก็มีการเฉลยเลยแหละครับว่าสาเหตุที่ทาเคมิจินั้นสามารถซัดคาคุโจนะครับลงไปนอนกองกับพื้นได้นะครับเพียงแค่หมัดเดียวเท่านั้นเลยเนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปเพราะว่านะครับเซนจูเนี่ยก็บอกทุกคนเลยแหละครับว่าไม่เห็นจะต้องโวยวายหรือรู้สึกตกใจเลยที่ทาเคมิจินั้นสามารถเทพนะครับในการต่อยคาคุโจคว่ำได้ขนาดนั้นเพราะก็บอกเลยแหละครับว่าทาเคมิจิเนี่ยเคยได้ร่วมต่อสู้นะครับก็คือเคย fight กับไมกี้มาก่อนแล้วในสงครามครั้งก่อนมันไม่แปลกเลยที่ทาเคมิจินั้นนะครับจะพัฒนาตนเองนะครับจนสามารถเก่งนะครับโหดขึ้นได้ขนาดนี้อีกทั้งนะครับอีกส่วนหนึ่งอันนี้ผมเพิ่มให้นะทาเคมิจินั้นนะครับเขามีจิตมุ่งมั่นเหลือเกินนะครับว่าเขานั้นจะไม่แพ้เหมือนหนก่อนเพราะว่าการแพ้ของเขาหนก่อนทำให้เกิดการสูญเสียมากมายเลยนะครับจึงทำให้จริงๆแล้วเนี่ยทาเคมิจิถามว่าจริงๆต่อยตีเก่งไหมโอเคอาจจะไม่ได้มี skill การต่อยตีที่เก่งแต่เชื่อว่าพลังหมัดของทาเคมิจิหรืออะไรต่างๆของทาเคมิจินั้นมันไม่ธรรมดานะครับมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพียงแค่ว่าใจของเขาเนี่ยมันไม่ได้สู้ขนาดนั้นนะครับ feel แบบว่าพอคนใจไม่สู้การต่อสู้พละกำลังการต่อยตีหรืออะไรต่างๆมันก็ drop ลงไปนะครับแต่หนนี้เนี่ยมาสู้แบบจัดเต็มจึงสามารถนะครับพัฒนาการต่อสู้ของตนเองความสามารถต่างๆนะครับจนสามารถทำให้คาคุโจนั้นนะครับคว่ำลงไปได้ซึ่งหลังจากการครั้งนี้นะครับเรียกได้ว่าแก๊งโตมัน 2.0 เนี่ยก็คือมีกำลังใจในการต่อสู้มหาศาลเลยเพราะเดิมทีแล้ว ทุกคนนั้นเนี่ยจะมีกำลังใจในการต่อสู้เพราะความที่ว่าทาเคมิจิเป็นคนไม่ยอมแพ้นะครับสู้ตลอดเลยเขานั้นจะไม่ยอมที่จะพ่ายแพ้เป็นอันขาดอันนี้มันเป็นกำลังใจหนึ่งอย่างนะครับที่ทำให้ทุกคนนั้นน่ะพร้อมนะครับหรือยอมจะต่อสู้เพื่อทาเคมิจิเพราะว่าถึงแม้หัวหน้านั้นจะไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายนะครับแต่หัวหน้านั้นเป็นคนใจเด็ดนะครับไม่ยอมแพ้เด็ดขาดแต่นี่ทาเคมิจินั้นสามารถคว่ำคาคุโจนะครับไปได้จากการต่อยเพียงแค่หนึ่งหมัดทำให้คนอื่นนั้นก็ buff ความสามารถมารัวๆ feel แบบกำลังใจมาสูง จึงสามารถจัดการนะครับแก๊งคันโตมันจิไคนะครับของไมกี้นะครับร่วงไปหลายคนเลยนะครับจากที่50ต่อ500ซึ่งเชื่อว่าในตอนนี้เนี่ยไม่ได้ดูด้อยไปกว่าแล้วนี่แหละเป็นความสามารถของทาเคมิจินะครับที่ถูกอัปเกรดมาร่างเทพของเขาอย่างนี้ผมบอกไปทาเคมิจิคุณสมบัติเดิมของเขาเลยก็คือมีความแข็งแกร่งของร่างกายใช่ไหมก็คือความแข็งแกร่งของเขาทำให้เขาอึดถึกทนไม่ยอมแพ้สามารถทำให้คนที่อยู่รอบข้างเขามีกำลังใจในการต่อสู้สูงแต่สิ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมาจนทำให้เป็นร่างปีศาจของทาเคมิจิไปแล้วนะครับเรื่องใจเด็ดเดี่ยวในการต่อสู้ของเขาที่เขานั้นนะครับพร้อมจะต่อสู้และสามารถจัดการคาคุโจนะครับลงไปนอนกองกับพื้นได้ถึงแม้ว่าการต่อยครั้งนั้นจะไม่ใช่แบบว่าเป็นการน็อก TKO นะครับคาคุโจเพราะคาคุโจมันก็ต้องมาต่อสู้ใหม่แต่นี่ก็คือเป็นมินิหมายอันดีแล้วแหละครับว่าการต่อสู้ครั้งนี้ทาเคมิจินั้นคงไม่ได้เป็นหมูเชือดนิ่มนะครับให้กับไมกี้นั้นมาเชือดเหมือนหนก่อนแน่นอนคงมีอะไรที่ดีกว่าเดิมนะครับอาจจะถูกกระทืบน้อยลงก็เป็นไปได้นะแต่เชื่อว่าเดี๋ยวเราก็คงได้ดูนะครับว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะครับสำหรับโตเกียวรีเวนเจอร์ในศึกสุดท้ายครั้งนี้ก็สำหรับการกลับมาครั้งนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับก็ดูข้อมูลตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลต่างๆอะไรต่างๆมากมายนะครับมาเสิร์ฟทุกท่านแน่นอนต่อไปในอนาคตซึ่งนะครับก็ที่วางแผนไว้เนี่ยน่าจะลงนะครับอาทิตย์ละประมาณ2คลิปนะครับก็น่าจะเป็นนะครับช่วงวันอังคารวันพุธประมาณนี้แหละเพราะว่านะครับโตเกียวรีเวนเจอร์นั้นก็เริ่มกลับมาเดือดสนุกอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบนะครับสำหรับคลิปนี้และเหมือนเดิมหากใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ